Inbox เข้ามาในเพจในเพจเนี่ยเยอะมากๆเลยว่าทำไมถึงโดนปิดกั้นรายได้คะทำไมไม่สามารถส่งสมัครขอ
Hello เฮ้เฮ้ เฮ้เฮ้ Hi Hi สวัสดีครับ
เปิดรายได้กับ Facebook จากในการ
สวัสดีเอ้า
มากๆเลยนะคะวันนี้เนี่ย
เสียงใครร้อง
เราจะมาพูดถึง
Hi พ่อหนุ่มหล่อ
คนที่โดนปิดกั้นรายได้รวมไปถึงนโยบายการสร้างรายได้จาก
กินนมเหรอลูก
partner นะคะ
อืมมีเห็บนี่
อ่ะก่อนอื่นเลยเนี่ย
อีอ้วน
เราจะต้องเข้าไปเช็คคุณสมบัติก่อนนะคะ
เห็บมาจากไหนเนี่ยอืม
ซึ่ง เราจะต้องเข้ามาในส่วนของ User T V C Ad นะคะ เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์เอาไว้ข้างล่าง พอเข้ามาเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย
อีอ้วนอีอ้วน
ให้เราไปในส่วนของการสมัครใช้เครื่องมือสร้างรายได้ค่ะ
อีอ้วนมีเห็บ เอานะ ดำๆเนี่ยอะไรวะ
เข้าไปแล้ว
Hi หมูหวาน
เราก็จะ เช็คคุณสมบัติ
Are you okay?
ซึ่งโดยปกติ เพจเนี่ยที่มีคุณสมบัติ
I miss you. I miss you.
ว่าสามารถเปิดรายได้จาก Facebook แล้วก็ตั้งค่าบัญชีรับเงินเนี่ย
อย่าอย่ากว้างอย่ากว้าง อ่าเยี่ยวแล้วเยี่ยวแล้วโอ้ย
เราจะขึ้นตรงนี้นะคะว่ามีคุณสมบัติ
ฉี่แตกอะลูก
ซึ่งในส่วนตรงนี้
ฉี่แตกฉี่แตก
จะขึ้นคำว่าตั้งค่า แล้วก็
อ่ะฉี่แตกฉี่แตก
ตั้งค่า
ใครฉี่แตก
ซึ่งโดยรายละเอียดเนี่ย หลายคนจะเข้าใจผิดกันได้เพราะเคยอธิบายไปเมื่อคลิปก่อนหน้านั้นนะคะว่าสำหรับผู้ติดตาม
ให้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 
หนึ่งพัน คนเนี่ยจะไม่สามารถสร้างรายได้จากโฆษณาใน stream
ให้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 
AdWords ของ
ให้
Facebook ได้นะคะ
ให้ให้ ฮัลโหล
เออเราจะสร้างในส่วนของ
ไฮ ไฮสวัสดีจ้า
ตัวสปอนเซอร์จากแบรนด์ ซึ่งตรงนี้เนี่ยต้องรอแบรนด์มาสร้างนะคะ หนึ่งพัน ติดตาม ซึ่งในประเทศไทยก็ยังไม่เห็นมีใคร
ฮัลโหล แค่น้อยของพ่อป่าเอ้
ได้รายได้จากตรงนี้นะคะ
ย
ส่วนใหญ่เนี่ยถ้าจะได้เนี่ย
ขี้ตาเยอะมากเลย
จะต้อง
ขี้ตาเยอะ
คนติดตาม
หนูขี้ตาเยอะนี่
หลักล้าน
อ่ะหนูเป็นใครโอ้ย
ถึงจะมีแบรนด์ที่สนับสนุนใช้
ชี้ชี้ถอยก่อนลูก น้องจะออกมาได้นี่
สปอนเซอร์ของเขาเข้ามา
น้องจะออกมาไม่ได้นะลูก
ค่ะ ส่วนในส่วนของการสมัครเป็น้ผู้สนับสนุนตรงนี้เนี่ยก็ต้องหนึ่งหมื่นติดตามนะคะ
ออกมาไม่ได้ครับ ออกมาไม่ได้ลูก ออกมาไม่ได ออกมาไม่ได้นะอ้วง อีอ้วง
เหมือนกันจะต้องมีส่วนร่วมซึ่ง
อีอ้วน
ถ้ามีคุณสมบัติ
อีอ้วง
จะขึ้นคำว่าตั้งค่า
อีอ้วง
ในนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะมาให้คลิกรายละเอียดกันต่อไปว่าเราจะสอนสมัคร
อีอ้วงอีอ้วง อีอ้วงอีกสองตัวเนี่ยอีอ้วงสองตัวเนี่ย
เป็นผู้สนับสนุนยังไงซึ่งตรงนี้
อีอ้ว
บอกคร่าวๆว่า
ง
มัน
อีอ้วงสองตัว
เป็นการที่เราเนี่ย ได้รับเงินโดยตรง
อีอ้วงสองตัว
คนที่เขาเข้ามาในเพจของเราแล้วเขาอ่ะ
อีอ้วนอีอ้วน
อยากสนับสนุน คอนเทนต์ของเราก็คืออาจจะโอนเงินให้เราชำระเงินให้เรานะคะ
ฮัลโหล
ผ่านช่องทางบัญชีที่เราแปะไว้ แต่อันนี้ก็ต้องยากนิดนึงตรงที่ว่า คอนเทนต์มันต้องมีจริงๆอ่ะที่คนมันจะยอมควักกระเป๋าอ่ะ
ให้ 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 ให้ให้
เพื่อที่จะมาสนับสนุนเรานะคะ
ให้ ให้ ให้ให้ให้
อ่ะมาอันนี้ซึ่ง
ให้ให้ คิดถึงคิดถึง
ทุกคนเนี่ยจะได้รายได้จากตรงนี้รายได้ชัวร์นะคะ ซึ่งเหมือนเดิมค่ะเงื่อนไข หนึ่งหมื่น ติดตาม สามหมื่น วิว